เลิกงานมาแวะมาดูขยะ ดูที่มันจะมีอะไรได้บ้าง เอา มาถึงก็เจอเลยพี่น้อง โอ้รถดำมา โอ้พี่น้องรถดำคันใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ใช้ได้ ดูพี่น้องแล้วรถดำพี่น้องโอ้ไม่ได้ซื้อแล้วนี่ โอ้ อืมโอ้ ไม่มีใครดึงให้เลย โอ้โหพี่น้องรถดำพี่น้อง เอาไปให้เด็กเล่นได้เลยเนี่ยนู่นน่ะ โอ้คันใหญ่ด้วยพี่น้องนะ มีล้อด้วย พี่น้องดำได้ด้วย โอ้นึกว่ามันดำได้ โอ้เจ๋งเลย อุ้ยตุ๊กตา ขยะตุ๊กตาพี่น้องนี่ ตุ๊กตาขยะเอานี่นั่นน่ะเขาเอามาทิ้ง นี่พี่น้องตุ๊กตาน่ารักน่ารักนี่ดีดีนี่ โอ้ ใครมาทิ้งอ่ะ จะ ใส่รถไว้ใส่รถไว้ โอ้เสื้อผ้าเต็มเลยพี่น้อง เสื้อผ้าเด็กเด็กนี่ เขาซักแล้วเขาก็เอามาทิ้ง เราเอาไปไอ้ไว้เช็ดโต๊ะเช็ดอะไรก็ได้นะ ตุ๊กตาเต็มเลย โอ้ย เนี่ยพี่น้องมันยังใหม่ๆเลยพี่น้องเนี่ย ยังไม่ใหม่เลยเนี่ย ไม่อยู่เมืองไทยบ้างเนาะเก็บไปขายเนี่ย อันนี้กระปุกสีสีเหลืออีกต่างหากนี่ เต็มกระปุกเลย มีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็จะมาทิ้งทุกวันเลยพี่น้องแต่เราต้องมาดูบ่อยๆเพราะว่ามัน คนอื่นพอเขามาดูเขาก็เอาไปใช้กัน เสื้อกันหนาว อะไรเนี่ย โคมไฟ โอ้ยน้องโคมไฟน้องดีเลยเนี่ย โคมไฟ ปลั๊กเสียบได้อยู่โคมไฟดีอยู่ โอ้ตรงนี้มีหมวกเต็มเลยพี่น้องเนี่ย ก็หมวกมาทิ้ง โอ้ได้ลมด้วย โอ้พี่น้อง <laughs> ลมยังดีเลย ทิ้งได้ไง ทิ้งมาได้ไง มันเอามาทิ้ง โอ้เสียงเลยแตกหมดแล้ว โอ้ยที่ทอด ป๊อปคอร์น โอ้เซ็งเลย ไม่น่าเลย เออ กางเกงก็มีนะพี่น้องกางเกงใส่ไปทำงานก็ได้พี่น้องนี่ เนี่ย มันดีๆอยู่เลย อืม เนี่ยพี่น้องกางเกงยีนพี่น้อง เนี่ยยังไม่ใหม่นะกางเกงยีน รีวาย เนื้อผ้าดีดีเนี่ย ถุงนี้เนี่ยโอ้ถุงนี้เป็นตุ๊กตุ๊กตาเนี่ย ตุ๊กตาเต็มเลย อืมได้หมวกด้วยพี่น้องเนี่ย นี่ หมวกยังใหม่ๆเลยพี่น้องเขาซักแล้วนี่ ยังใหม่ยังดีเลย นั่น นั่นพี่น้อง มันยังดีอยู่เลยเนี่ย ใส่ได้เฉยเลย อย่าไปคิดมาก ของแค่เยอะเลยพี่น้อง โอ้รถแรงอยู่นี่เว้ย เราเด็กน้อยเอามาขี่รถแรงพี่น้อง โอ้ยมาแย่งรถแรงกันเลย โอ้ตู้เสื้อผ้าพี่น้องเต็มเลยนี่ ตุ๊กตา ตุ๊กตาช้าง ตุ๊กตาช้างใหม่ๆเลยพี่น้องไม่ใช่เก่านะใหม่ๆเลย ตู้เสื้อผ้าใหญ่เลยพี่น้อง ปลูกเปลวกำลังกายพี่น้องห้อยตรงเตียงเลยนะ เอาอะไรมาทิ้งบ้างกันไม่รู้โอ้ ที่วางกระติกน้ำร้อนพี่น้องเนี่ย ยังใหม่เลยที่วางกระติกน้ำร้อน เอากามาวางได้พอดีเลย แต่ว่ากาเขาไม่เอามาทิ้ง ท่อต่อน้ำ พี วี ซี นั่น อะไรนี่ โอ้ยนึกว่าซองผ้าป่า อืม นี่พี่น้องกางเกงยังดีเลยกางเกงนี่ เนี่ย กางเกงดีใส่ทำงานได้นะพี่น้องเนี่ย เนี่ย ยังใหม่อยู่เลยเนี่ย มันเลือกเอาเหมือนกันพี่น้องเนี่ย เราเขามาเลือกเอาเหมือนกัน เราเขามาเลือกเอาโอ้ได้หลายตัวแล้ว เราจะรวยไปด้วยกันพี่น้องเอ้ย ได้เกงสามตัวพี่น้องมีกางเกงดีๆเลย เอาไว้ใส่ทำงานโอ้ไมโครเวฟ ไมโครเวฟดีๆเลยนี่ โอ้ยังใหม่เลยไมโครเวฟเนี่ย อือหือ ไมโครเวฟยังดีเลยพี่น้องนี่ สายไฟยังไม่ตัดเลย นี่ อืมไมโครเวฟดีเลยรอยลองรอยทำอยู่ เกงดีๆเลยพี่น้อง ใส่ถุงนี้แหละ ได้กางเกงดีเลย ถ้าใส่กางเกงไปทำงานพี่น้อง ยังใหม่เลยพี่น้องเลยนะนั่นนะ ใส่ทำงานได้สบายเลยนะ พับก่อนพับก่อนจะได้จะได้ กางเกงใหม่ๆเลย ใส่กระเป๋าก่อนพี่น้อง สมบัตินั่นนี่สมบัตินั่นนี่ นี่กางเกงนี้ก็เหมือนกัน ยังดีเลยเนี่ย จัดไปใส่กระเป๋าไว้ นี่อีกตัวหนึ่ง ใส่ทำงานได้ จัดไปพี่น้องสามตัว ไม่ได้เสียตังค์สักบาท ใส่กางเกงยีนแล้วมันเจ็บขา นี่อันนี้น้ำร้อน เอาไว้ นั่นนะได้แล้วถุงหนึ่ง โอ้ยพี่น้องเองไม่ได้เสียตังค์สักบาท <laughs> ไม่ได้เสียตังค์สักบาทมีแต่ได้กับได้ดีหมวกก็ได้นี่ หมวกก็ได้ <laughs> ยังไม่สิ้นสุดพี่น้อง รถแข่ง อันนี้เลยเนี่ยเก้าอี้ โอ้ยมีหมาด้วย หมาน้อย ของดีๆนั้นเลย ตุ๊กตาเด็กน้อยเต็มเลย เยอะแยะเลยพี่น้อง โอ้ข้างในเต็มเลยพี่น้อง กล่องใส่ของ โอ้ไม่เป็นบ้านเราเนาะบ้านเรานี่ มีแต่ของดีทั้งนั้นเลย ขี้เกียจรื้อพี่น้องมันค่ำแล้ว เราค่อยมาหาใหม่ อันนี้อะไรนี่ อะไรนี่น้องอันนี้อะไรเนี่ย ยังใหม่อยู่เลยเนี่ย ตุ๊กตา แปลกดี โอ้ได้แปรง อย่างสีชมพูพี่น้อง แปรงหวีผมพี่น้อง อืม โอ้ พี่น้องใช้ได้ สวยดี ไม่ต้องซื้อ ใส่กระเป๋า นี่พี่น้องใส่กระเป๋าเลย กางเกง กางเกงกางเกงกางเกง นี่ก็กางเกงดีๆ โอ้ได้เก่งเลยพี่น้อง เต็มเลยเสื้อผ้าเข้ามาเสื้อผ้ามา ทิ้งไปเลยพี่น้อง อะไรนี่ เสื้อผ้า โอ้กางเกงก็เยอะละ นี่ก็กางเกง โอ้กางเกงยังใหม่เลยพี่น้องโอ้ตัวใหญ่เกิน ไม่เอาหรอกพี่น้องตัวใหญ่ กระเป๋าตังค์แล้วนะ ดูพี่น้องกองไม้เต็มเลยกองไม้แผ่นเยอะเต็มเลย พี่กระเป๋าตังค์ใครวะ อืมมันเท่จังนะกระเป๋าตังค์นี่ ดูพี่น้องมันเอามาทิ้งพี่น้องป้ายยังไม่ออกเลยพี่น้องเลยเนี่ย ป้ายราคายังไม่ออกเลยพี่น้อง ราคาเท่าไหร่ โอ้โหสามสิบ เท่าไหร่ โอ้สอง บ้านเรามันสองหมื่นหนึ่งเนาะ โอ้เผาเทไป ยังใหม่ๆเลยพี่น้องป้ายยังไม่ได้ออกเลย เสร็จโจร <laughs> ได้สองกระเป๋าแล้วพี่น้องเอ้ย ได้สองกระเป๋าแล้วนี่ใหม่ๆเลยนี่ ป้ายเขายังไม่เอาทิ้งเลย เนี่ยไม้พี่น้องเอาทำเอาไปทำกระท่อมได้เลยเนี่ยกองไม้เต็มเลยเนี่ย โอ้ โอ้ยอยู่บนรถก่อนนะ ตัวน้อย <laughs> ขึ้นรถไปก่อนนะแล้วก็จะพากลับบ้าน โอ้พี่น้องกระเป๋าใหม่ๆเลยนั่น ใหม่ๆเลยป้ายดูป้ายเขายังไม่ได้ทิ้งเลยเนี่ย เนี่ยป้ายยังมีอยู่เลย เท่จังว่ะ <laughs> โอ้เต็มกระเป๋าเลยพี่น้อง เสื้อผ้าเต็มกระเป๋าแล้ว แดดมันจ้าแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะเดินกลับบ้านแล้วเนี่ย ทางกลับบ้าน อันนี้ก็ มักสันเอง แดดก็ร้อนร้อน ตอนนี้หกโมงแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ไม่ค่ำเร็วแล้ว พี่น้องหมวกก็ได้ฟรีต่างหาก ไม่ต้องไปซื้อหรอกหมวก ได้ใส่หมวกเท่เลย ทางเดินกลับบ้านก่อน ทางเข้าบ้านพี่น้อง ไม่มีใครมาหรอกพี่น้องไปหาขยะ ไปคนเดียว